โอเคถามอะไรนักหนาวะเนี่ย ขอข้อเฉพาะที่มันโดนผมแล้วกันนะเจ๊ ไอ้ตูด งั้นไปเริ่มมาเลยดีกว่า สวัสดีครับ ครับ Q and A เจ้าไม่สามารถไปถึงคำถามของข้าได้ โอเค Q and A คุณแก่เท่าไหร่กันเหรอ ง่ายๆด้วยสมการนี้นะฮะ x ลบด้วย สองพันสี่ x แทนด้วยปีที่คุณอยู่นะฮะ เท่านี้คุณก็ได้อายุของ Bosscat แล้ว เย่ดูเมะมาแล้วกี่เรื่อง ถ้าแยกเป็นแต่ละภาค ภาค หนึ่ง ภาค สอง ภาค สาม ภาคพิเศษ Special The Movie เมะเก่า เมะใหม่ เมะฮา เมะ dark เมะสั้น เมะยาว ซีซั่นนี้ ซีซั่นก่อน แล้วซีซั่นก่อนๆ เพิ่งดูจบ ดูจบไปนาน ดูจบเมื่อวาน ดูจบแป๊บเดียว ดูจบนานๆ ดองไว้นานเพิ่งดู หรืออะไรก็ตามเถอะ แล้วที่เท่าที่ผมจำได้ได้นะ ก็ร้อยกว่าเรื่อง แล้วก็จะมีเพิ่มอีกเรื่อยๆ สงสัยว่ามีอะไรบ้างก็ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตอนนี้แหละ Bosscat มาจากอะไร ผมชื่อบอส และผมชอบแมว แค่นั้นแหละ เอาอะไรนักหนาวะทำไมถึงไม่ค่อยพูดในคลิปเลยได้แซดเลยล่ะ อย่างแรกนะ ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดอยู่แล้ว ก็เลยดูเงียบๆไปหน่อย เวลาอัดสดอะนะ แล้วก็จะพูดมั่วกันด้วย อย่างแรกนะ ผมเป็นคนที่ไม่ เอ้ย อย่างแรกนะที่ผม อย่างแรกนะผม อย่างแรกนะผมสุกข้อสองผมไม่รู้คำตอบอะนะ ก็เลยไม่รู้จะตอบว่าอะไรดี รู้จักกับคนทำโจได้ไง โอ้ย ถามอะไรเยอะแยะวะ ถ้ารู้จักหมายถึงคุยกันอะไรประมาณนั้นน่ะนะ ก็ Lily Sad ก็วันหนึ่ง Lily Sad ได้ทักมาหาผมอ่ะนะโอเมก้าฟ็อกอูวูก็เช่นกัน พิซซ่ามอสซาเรลล่าเลล่าก็เช่นกันสำหรับแมตตี้ นักฝึกภาคโกเลสขี้เกียจตัดต่อ ก็จากคลิปสนทนาคาใจกับคนทำโจนะ คุณซิลก็จากงาน Stand Together เคยดูเฟดบอ ก็ตามนั้นนะนะ Q and A พี่เคยเล่น Roblox ไหมหรือว่าพี่เคยเล่นอะไรบ้างพี่อายุเท่าไหร่เกิดเดือนอะไรทำไมถึงรู้จัก Jojo ใช้โปรแกรมตัดต่ออะไรไม่ใช่ต่อที่เป็นสัตว์เปิดหน้าเมื่อไหร่จะถึงแสน sub ใช้ไมค์รุ่นอะไรใช้คอมรุ่นอะไรบ้านมีสีอะไรทำมาจากอะไรเกิดที่ไหนเป็นคนจังหวัดอะไรแล้วพูดคำว่ามูด้ามูด้ารัวๆสิบครั้งโดยห้ามลิ้นพันกันได้ไหมแค่นี้แหละตอบไม่หมดอะจ๊ะ ขอมาก็จัดให้ ผมเคยเล่น Roblox แต่ไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่หลักๆก็เล่น Rainbow Six Siege อายุสิบห้าเกิดสี่ทับสิบ สองพันสี่โอเคนะจ๊ะมีเพื่อนแนะนำ Jojo มาใช้ไวกัสโปรสิบเจ็ดขี้เกียจเปิดหน้าอีกนานกว่าจะถึงแสน sub ใช้ไมบีเอแปดร้อยบ้านสีฟ้าทำมาจากปูนเด็กนิดหน่อยนะเกิดในโลกในประเทศกรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์มหิทธรายุทธรามหาดิลกภพราชธานีบุรีรมย์อุดมราชนิเวศมหาสถานอมรพิมานอวตารสถิตสกติวิษณุกรรมประสิทธิ์มูด้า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 ทำไม่ได้ตูด ถามอะไรเยอะแยะวะ โอ้โหถ้าขนาดนี้แล้ว งั้นเชิญดู top สี่อนิเมะที่ผมชอบที่สุดตลอดกาลกันเลย อันดับหนึ่ง Violet Evergarden เนื้อเรื่องของเด็กสาวที่ต้องการตามหาความหมายของคำว่ารัก ใช่ ผมโคตรชอบเรื่องนี้เลย เรื่องที่สอง Steins Gate นี่แหละ เรื่องราวของการย้อนอดีตไปกลับไปแก้นู่นนี่นั่น ซึ่งมันก็มึนหัวดีผมเลยชอบอะเรื่องที่สาม Full Metal Alchemist Brotherhood เรื่องราวของการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียม เนื้อเรื่องสุดยอดไปเลยผมเลยชอบอะนะ อันดับที่สี่ คอนโดซุบะการผจญภัยสุดกาวของเหล่ากาวอะนะฮาดีผมเลยชอบแค่นั้นแหละเอาปีแล้ว Jojo Jojo ผมอะอ๋ออันดับที่ห้าจะมีคลิปผายเต็มอีกไหม Dead Meme Q ไม่ A ผมรู้ว่ามีคนอ่านข้อความนี้อยู่ โอเค Q and A ทำไมถึงไม่ทำภาค Meme อีกอยากจะเก็บไว้ใส่ในคลิปมากกว่า แล้วก็ลิขสิทธิ์บานด้วย แต่จะมีทั้งหมดมุกจริงๆอะนะ เฮ้ย ผมก็มี Stand ชื่อชิฮอยทำให้คนที่ดูคลิป Bosscat stun ไป ห้า วินาทีนี่มันอะไรวะ เห็นไหมเห็นไหมสุดยอดไปเลยทำยังไงให้ดัง เปิดลำโพงสิครับ ผมไม่ได้กด sub คุณนะ แล้วทำไมคลิปถึงเด้งมาได้เนี่ย YouTube Big Brain ถ้าช่องที่เป็นแรงบันดาลใจผมก็ไฟคิดดีมั้งตัดต่ออย่างเจ๋งเลย แต่ที่จริงก็แค่อยากอ่านคอมเมนต์แค่นั้นแหละทำไมพี่เป็นคนไม่ค่อยพูดเลย เรื่องมันเศร้าลันดาบิสาดแอดเวนเจอร์หายไปไหน ก็จบภาคแล้วไงไอตูด อะไรกันเดี๋ยวว่างๆค่อยทำ โอ วี เอ สักสองปีหลังจากนี้แล้วกัน จะ cast เกมใหม่ ของมันฝรั่งอาจจะทำไงได้ จะมีแปลตรงตัวอีกไหม ไม่ฉี่ไม่เตะไม่กระโตอ่ะ มันก็ไม่มีอะไรอยู่แค่นั้นวนไปเรื่อยๆ แล้วก็ขี้เกียจทำทำนองประกอบด้วย มันทำยากนะเพลงไหนชอบจริงๆก็ให้ทำแล้วกัน มีเพื่อนกี่คนในดิสนี้บ้างอ่ะ ขอแบบเห็นหน้าได้ปะอีอีอีโอเค หลักๆก็สี่คนอ่ะ มีซิสอาซาคิงพายแอนน็อตเจ็ดเจ็ดเจ็ด waifu ของคุณคือใคร โอ้โห ขนาดนี้แล้วแน่นอนไวเลตแน่นอนอยู่แล้ว เป็นโลลิคอนหรือเปล่า <laughs> แน่นอนอยู่แล้วว่าอ่าไม่อยากได้ Stand อะไรใน Jojo ที่อยากได้จริงๆก็น่าจะแมนด็อปมั้งเวลาทำอะไรพังก็กดย้อนได้ ถ้าเป็นตัวที่ไม่เกี่ยวกับเวลา ผมว่าเอาช็อกโกแลตดิสโก้นะ แบบคุณกำลังจะทำของตกใช่ไหมกำลังจะตกแล้ว โอ้ กดปุ่ม ปิ๊บ บินมาโดนหัวคุณ สุดยอดไปเลย ชอบสาวแว่นบ่อได้หมดถ้าสดชื่น อยากเห็นห้องนอนของพี่ โอ้โหขอมาก็จัดให้ ไหนที่นายอินวันไหมล่ะคิดมุกยังไงให้ฮาผมขอพูดไว้เลยแล้วกันว่า ผมไม่ได้คิดมุก ผมก๊อปมุกคนอื่นมา เอ้ยใจเย็น แต่ยังไงก็ฮาใช่ไหมล่ะ ชอบเมะอะไรในปี สองพันยี่สิบ ณ ตอนนี้คือ season spring สองพันยี่สิบ นะฮะ เท่าที่ดูมาผมว่าผมชอบแอปแปรรันแมนที่สุดเลย มันคือการแข่ง เอส วี อาร์ ที่ล้ำยุคกว่า เอส วี อาร์ โอ้ปีเขาขับม้าหุ่นยนต์กันเหรอ ไม่เขาขับรถกัน พบกับแท็บที่ชอบเครื่องจักรไอ้น้ำเป็นอย่างมาก คนอื่นที่ใช้เครื่องยนต์น้ำมันกันแล้ว แต่คนนี้เขาขับเครื่องยนต์ไอ้น้ำอะสุดยอดไปเลยกับซามูไรสุดเท่ เท่ไปเลยแซมแมนตอนเด็กคนจีน ลิงโก้ โยโย่ทายาท บี เอ็น ดับเบิลยู และโลทอกกับไลฮาร์ดสุดยอดไหมล่ะ ชอบ Jojo ภาคไหนที่สุด ส่วนตัวผมชอบภาคสองนะ ฮาดี ชอบเล่นเกมอะไร ผมชอบเล่น Rainbow Six ฮะ หนุกมากเลย ยิงหัวใครก็ไม่รู้เนี่ย ส่วนเกม MOBA เดินไงวะ Want some vodka ด้าเบลียด มีสปอนเซอร์ไหมฮะ โอ้แน่นอนมีอยู่แล้ว คุณอยากจะฟาร์ม map Blox Fruits หรือ Blox Petz แต่คุณขี้เกียจเกินไปที่จะเล่นมันใช่ไหมทำไมไม่ใช้ร้านนี่ล่ะ Dream Shop แล้วฟาร์ม map Blox Fruits หรือ Blox Petz อย่างหล่อเท่ อย่าลืมไปดูกันหลายพวกหน้าตูด
ขอโทษทางร้านด้วยนะฮะที่ผมเกือบลืมแต่มาช้าดีกว่าไม่มาใช่ไหมล่ะ
ผมหล่อไหม ผมหล่อมากเลยฮะ ทำคลิปสอนตัดต่อหน่อยครับ คิดว่าจะทำอยู่นะ แต่ขี้เกียจทำอ่ะ เอา Meme มาจากไหน ก็หาไปเรื่อยๆนะฮะ ทั้ง Reddit ไนแก๊ก Facebook ก็วนอยู่ประมาณนี้แหละ เคยทำอะไรแปลกๆไหม นับเรื่องที่ปกติจะง่ายกว่านะ เคยคอสเพลย์ไหม ผมเคยคอสเป็นกีฬานะฮะ หล่อเท่มากเลย คิดจะ feat กับคนทำเมะเปล่า ถ้าเขาเชิญมาก็โอเคนะ แต่ว่าผมไม่ได้ทำแอนิเมชันนี่ สั่งก๋วยเตี๋ยวยังไงไม่ให้ได้ข้าวมันไก่ สั่งในร้านซุปฮะ ไมโครเวฟขี่ได้ไหม อยากเป็นอะไร ผมอยากเป็นแพทย์สนามนะ แต่ขี้เกียจอะเป็นยูทูบเบอร์ดีกว่า เย่จะอ่านคอมเมนต์ของผมเป็นอันสุดท้ายไหมฮะ ไม่ ปฏิเสธ